ไอ้น็อตเล่นเหรอ ชี้อย่าเล่นดี โอ้ยอย่าถ่ายด้วย
เป็นไงบ้างครับ หลังที่โดนเด็กตี
อย่า
รู้สึกยังไงบ้าง อับอายใช่ไหมครับ
อับอายนะ
รู้สึกที่โดนเด็กตีอับอายไหมครับ
มีไอ้นั้นแต่เดี๋ยวมึงโดนหรอก
อับอายไหม
อะไร
อับอายไหมครับ
ไม่รู้ นี่น็อตเฮ้ยโอ้ย คีไม่เกี่ยว กูต่อยอะดิกูต่อยอะดิ เล่นไม่เล่นนะเว้ยสัตว์กูเอาโทรศัพท์ปาเลย ไม่ได้แค่นี้เหรอไม่อยากตามหรอก หอนตามหมูตอนอ่ะ
โหไอพยูนยิ้มได้ กูให้ขี้มึง บุญแค่ไหนแล้ว
ไอคนถ่ายบอก อย่าดิโอไม่เล่นนะเว้ยเล่นเข้านี่
อ้าวมาเล่นคอมผมไหมเนี่ย